อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ณ บัดนี้
แถวบนแถวตรง
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลย ที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่าง ส่วนต่างๆ และพี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พร้อมใจกันแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใย และแสนห้า ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
กล่าวคำปฏิญาณ เราทำความดีด้วยหัวใจ
เรียบร้อยแล้วกันทั้งสองฝั่งนะลุงนะ เอามากี่อันมากี่เครื่อง เอามากี่เครื่องใครอ่ะ พวกดูแลเรื่องน้ำต้อง
เราจะไม่เซลฟี่เพราะว่าถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็แต่ละแถวเอาที่ได้ ข้างล่างนะครับเป็นรูปร่างที่กันแล้วกันเพราะว่าชุดที่เราใส่อยู่นี้ถือว่าเป็นชุดพระราช
และที่สำคัญนะคะเราก็
ก็ลุยไปข้างล่างเพราะว่า เป็นการเลาะผักตบขึ้นมานะครับก็จะเป็น